สวัสดีครับพบกับผมครูโซ่ยอดไทยกับรายการ Createach กับช่วงนี้ครับ TALK กับครูเป็นช่วงใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยนะครับสามารถที่จะปรึกษาได้พูดคุยได้แล้วก็หาแนวทางร่วมกันเกี่ยวกับวงการครูอาชีพครูแล้วก็การศึกษาในยุคนี้ ไหนใครมีเรื่องราวอะไรมาลองคุยกันในคาบนี้ถือว่าเป็นคาบเรียนเนาะนะครับเรามาคุยกันในคาบนี้กันกับผมครูโซ่เดี๋ยวเตรียมรับสายสายแรกกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูแนะนำตัวหน่อยครับเอาชื่อเล่นก็ได้ครับ
ค่ะ ชื่อคุณครูใหม่นะคะ อยากปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับเด็กๆนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กเล็กอะค่ะ เด็กอนุบาล เด็กประถมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คืออย่างแรกเลยคือตอนนี้มันเพิ่งจะเริ่มเปิดเทอมใช่ไหมคะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าสอนอนุบาลอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราเจอเด็กครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขายังไม่ค่อยคุ้นชินกับเรา เขาก็จะยังแบบไม่ค่อยกล้ามาหาไม่ค่อยกล้ามายุ่ง หรือเวลาถามคำถามอะไรเขายังจะแบบไม่ค่อยให้ความร่วมมืออย่างเงี้ยค่ะ เราควรจะทำยังไงดีอะคะ
คืออย่างนี้ครับครูใหม่ครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ยของสำหรับเด็กอนุบาลเนี่ยครับสิ่งที่เราจะต้องพาทำเขาก่อนก็คือการเปิดใจ ผมพูดอย่างนี้ก่อนครับว่าวิธีการเปิดใจนักเรียนเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ เราเคย <coughs> ไปส่งลูกส่งหลานนะครับไปที่โรงเรียนเราพบว่า ถ้าคุณครูใจดีเนี่ยนะครับเด็กนักเรียนเนี่ยก็อยากจะเข้าไปหา
ค่ะ
พาทำกิจกรรมด้วย เอาปัญหาของผมก่อนแล้วกัน <coughs> ตอนผมเป็นเด็กเนี่ย ผมจะมีครูอยู่คนหนึ่งสอนอนุบาล พระเจ้าช่วยครูคนนั้นจะต้องถือมีดอันนี้พูดเรื่องจริงนะเนี่ย ถือมีดเขาเรียกมีดอะไรนะมีดสับหมูอ่ะ
อ๋ออันใหญ่ๆใช่ไหม
อันใหญ่ๆแบนๆน่ะแล้วเขาจะต้องถือขู่ไว้อ่ะ นี่เราความเป็นเด็กเรากลัวมากเขาบอกต้องนอนกลางวันนะ ถ้าไม่นอนกลางวันเนี่ยจะเอามีดไปตี นะครับไปตีตูด คิดดูนะ ผมนี่กลัวมากเลยแล้วผมก็ไม่กล้าคุยกับครูคนนั้นเลยตอนเป็นเด็ก เรานอนกลางวันก็ไม่เคยนอนอิ่มเลย เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะกลัวมีดและกลายเป็นคนที่กลัวของมีคมมาจนขึ้นมัธยมถึงจะเริ่มหาย แต่กลับกัน มีครูคนหนึ่ง เจอเราเนี่ยกอดเราก่อนเลย นะครับกอดเราก่อนเลยทำให้เราอยากจะเข้าไปเรียนคาบนั้นผลพบว่าอะไรครับ ถ้าเราสร้างห้องเรียนที่เปิดใจ เราสร้างห้องเรียนที่เปิดกว้างสร้างห้องเรียนที่ คุณครูกับเด็กสามารถที่จะสื่อสารกันได้ อย่างเปิดเผยคุณครูเอาความรักนำพาความรู้ไปสู่การเรียน สิ่งนี้จะทำให้เด็กเปิดใจและกล้าที่จะถามเรา เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าคุณครูจะทำวิธีไหนที่ทำให้เด็กนักเรียนเปิดใจได้ เราจะต้องทำสังคมมิติก่อนครับครู สิ่งเริ่มต้นคือเราต้องรู้ก่อนว่า
ค่ะ
ตัวนักเรียนแต่ละคนนั้นชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ค่ะ
ผมว่าคุณครูสมัยก่อนตอนผมเป็นเด็กประถมอนุบาล เขาก็คงจะลืมคิดไปว่าผมก็ไม่ได้ชอบของมีคม เพราะนั้นผมก็เลยนอนไม่หลับในทุกครั้งของการนอนกลางวัน เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดว่าเรารู้ว่านักเรียนเราเกลียดอะไรเรารู้ว่านักเรียนเราชอบอะไร เราก็ปรับสิ่งนั้นเข้ามาในคาบเรียนของเรา นะครับเด็กนักเรียนอนุบาลยังต้องการการดูแลอยู่ ไม่ใช่เด็กมัธยมที่สามารถที่จะคิดเองได้เด็กอนุบาลยังต้องได้รับการอธิบาย และชักจูงเพื่อให้สามารถ
ค่ะ
ทำในสิ่งที่เราต้องการให้เกิดผลการเรียนและเป็นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้ นี่คือฟีลลิ่งของเด็กอนุบาล
ค่ะ
เฮ้ยพอมอง part มาที่เด็กประถม เด็กประถมเนี่ยเริ่มมีความคิดความอ่านชัดเจนแล้ว เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับการจัดกระบวนการเรียนการสอนเนี่ย จะต้องทำให้เด็กเปิดใจขึ้นก่อนครับ ถ้านักเรียนเปิดใจนักเรียนจะเข้า คาบเรียนอย่างไม่กังขา เราคงเคยพบว่าเวลาที่เรา ชอบอะไรบางอย่าง เรากลับจำเรื่องนั้นได้ แต่ถ้าเราไม่ชอบอะไรบางอย่างมากๆเราก็ยังคงจำเรื่องนั้นได้เช่นเดียวกันถูกไหมครับ
ค่ะ
ผมไม่ชอบเรื่องการถูกตีด้วยมีด ผมก็ยังจำได้ตั้งแต่การถูกตีด้วยมีดจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ถ้าเป็นคาบปกติ ลองนึกย้อนไปครับ ถ้าเป็นครูใหม่ครูใหม่จำได้ไหมครับว่าคาบปกติ สอนอะไรบ้าง นั่นแปลว่าการจำของเราเนี่ยจะจำได้เฉพาะส่วนที่เป็นเรื่องที่โดดเด่นชัดๆสุขมากๆกับทุกข์หนักๆเพราะฉะนั้นการทำให้นักเรียนของเราเนี่ยเข้ามา เรียนหนังสือและเกิดการจดจำได้ ก็คือทำให้เขามีความสุขมากๆโดยที่ไม่ทุกข์หนักๆแต่การเรียนแบบเฉยๆพูดเฉยๆ
ค่ะ
ไม่ทำให้เกิดการเรียนรู้และจดจำ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามอะค่ะคืออย่างที่สอนอยู่ใช่ไหมคะมีอาจจะมีเด็กที่เขาเหมือนแบบมีความพิเศษทางด้านอารมณ์เวลาที่เขาแบบไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการหรือว่าอย่างเรา
ครับ อืม
ขัดใจเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาจะโวยวายแล้วก็แสดงอาการโกรธแบบรุนแรงมากอย่างเงี้ยค่ะเราควรใช้คำพูดยังไงกับเขาดีอะคะคุณครูไม่อยากจะโมโหไม่อยากจะอะไรกับเขาค่ะอยากจะใช้คำพูดยังไงดีอะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ ผมต้องสอบถามก่อนว่า เด็กพิเศษเนี่ยนะครับในทางการศึกษาเนี่ยมันมีระบุไว้หลายรูปแบบ เด็กพิเศษที่คุณครูเจอมาเป็นเด็กพิเศษแบบไหนครับ
เหมือนอาจจะ เป็นพิเศษด้านอารมณ์เนี่ยแหละค่ะเวลาสมมุติเวลาที่เขากำลังเล่นของเขาอยู่แต่ว่าในขณะนั้นเพื่อนๆทุกคนกำลังเรียนหนังสืออยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วอย่างเช่นในคาบเรียนคอมพิวเตอร์นะคะ คุณครู สั่งห้ามว่ายังไม่ให้ใช้คอมพิวเตอร์แล้วเขาก็เหมือนกดทุกอย่างบนคอมพิวเตอร์เสียงดังรบกวนเพื่อนๆจนเพื่อนในห้องก็เหมือนไม่ค่อยพอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาฟ้องคุณครูแต่คุณครูก็คือไม่อยากดุหรือว่าไม่อยากไปใช้คำพูดที่ไม่ดีกับเขาอะค่ะคือค่ะก็เลยอยากรู้ว่าเราควรจะใช้คำพูดยังไงกับเขาดีให้เขาหยุดแล้วก็เพื่อที่เขาจะไม่รบกวนเพื่อนข้างๆแล้วก็เพื่อนในห้องอย่างเงี้ยค่ะ
<coughs> ผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งแล้วกันครับ สมัยตอนผมยังเป็นครูอยู่ตอนประมาณปีที่ 4 สมัยนั้นเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีความพิเศษทางด้านอารมณ์ อาจจะมากกว่าคุณครูสักนิดหน่อยตรงที่ว่าเขาปรี๊ดแตกง่าย
ค่ะ
เวลาที่เกิดเพื่อนล้อในห้องเรียน เขาสามารถที่จะทำร้ายเพื่อนในห้องได้เลย ทุกเช้า ก่อนเข้าห้องเรียนก่อนเข้าโรงเรียน ผมกับ คุณครูฝ่ายปกครองอีกท่านหนึ่ง มีหน้าที่ในการ ค้นกระเป๋า เพื่อ หาคัตเตอร์ เด็กคนนี้ไม่มีสิทธิ์ซื้อคัตเตอร์ในโรงเรียน และเราต้องค้นคัตเตอร์ออกจากกระเป๋า และพบเกือบทุกเช้า คดีที่น่ากลัวที่สุด คือการ มีเด็กคนหนึ่งไปหาเรื่อง แล้วอยู่ดีๆเด็กคนนี้ก็เอามีดจากไหนไม่รู้ปา มีดเนี่ย เฉียวหมุนไปเฉียวตัดตรงปลายตรงนี้ของเด็กผู้ชาย คุยกับเด็กคนนี้แบบตรงๆถึงเหตุและผล ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่แน่นอนครับเด็กพิเศษ ใช้อารมณ์ อยู่เหนือกับเหตุผล
ใช่
เสมอ
ค่ะ
เพราะนั้น สิ่งที่ครูคนนี้พูดคำหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่ามันได้ผล คือการที่เขาบอกเด็กคนนี้ว่า ผมขอเรียกตัวเจ้าเอ็นแล้วกัน
ค่ะ
ครูผู้หญิงคนนี้พูดว่าเอ็น ครูรักเองนะ อย่าทำให้ครูเสียใจนะ เวลาโกรธ เวลารู้สึกแย่ เวลาที่ใครมาทำร้าย ให้รีบมาบอกครู ครูจะจัดการให้ อย่าอารมณ์เสีย นึกถึงครูไว้นึกถึงว่ายังมีคนที่รักหนูอยู่
ค่ะ
กลายเป็นว่าเด็กคนนี้พอรู้สึกว่ามีคนคนหนึ่งรักเขา และเป็นห่วงเขาทุกครั้งที่เวลาเกิดปัญหา เด็กคนนี้ จะไปฟ้องครู และเชื่อไหมครับว่า อาทิตย์หนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า4รอบ เพราะเขาเก็บอารมณ์ไม่ได้
ค่ะ
เพื่อนแกล้งนิดหน่อยเขาปี๊ดแตกแล้วแต่จังหวะที่เขาจะปี๊ดแตกนั้นเขากลับเลือกที่จะไปฟ้องคุณครูเดินร้องไห้ไปฟ้องคุณครูถ้าเป็นคุณครูทั่วไปทำยังไงครับ ก็คุย แล้วทำไงครับก็ปล่อย ทำไงครับ ไปด่าเด็กที่แกล้ง
ค่ะ
แล้วก็จบ คุณครูท่านนี้ไม่ใช่คุณครูท่านนี้เจอปั๊บกอด กอดเสร็จคุณครูท่านนี้ปลอบ ปลอบเสร็จคุณครูท่านนี้คุย และคุณครูท่านนี้เรียกไอเด็กกลุ่มนั้นมา ถาม เพื่อให้ได้ความจริงว่า ไปแกล้งเขาจริงไหม ไปแหย่เขาจริงหรือเปล่าไปพูดหยอกเขาไหม แต่ถ้าเขาไม่ใช่ คุณครูท่านนี้อธิบายกับเด็กอีกว่า เอ็น เพื่อนไม่ได้แกล้งนะ เราต้องเข้าใจนะ ค่อยๆปรับ อย่างที่บอกครับ โรงเรียนไม่สามารถที่จะเลือกรับเด็กได้สถานศึกษาใน ประเทศไทยจำเป็นจะต้องรับนักเรียนที่มีความต้องการที่จะเรียน ดังนั้นเวลาเราบอกว่าครูคะ เพื่อนเป็นเด็กพิเศษ ส่งไปโรงเรียนเด็กพิเศษได้ไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดผู้ปกครองเขาไม่ต้องการที่จะส่ง เราห้ามเขาไม่ได้ คุณครูคนนี้ใช้วิธีการให้เด็กคนนี้มีบทบาทในห้องเรียน ให้คุณเดาสิครับว่าคุณครูใช้บทบาทอะไร ให้เด็กหญิงเอ็น อยู่ในห้องเรียนนั้นอย่างที่บอกเด็กหญิงเอ็นเป็นเด็กที่เดินเหมือนกันโวยวายเหมือนกัน ชอบขัดคำสั่งเหมือนกัน เด็กหญิงเอ็นควรจะมีบทบาทอะไรในห้องเรียนฮะ
ดูแลเพื่อนๆเหรอคะ
เห็นไหมฮะครูใหม่ เด็กหญิงเอ็นจะมีหน้าที่ในการดูแลและกำกับเพื่อนๆเอาละแน่นอนครับถ้าเกิดให้เขานั่งเรียนหนังสือปกติเขาไม่นั่งเรียนอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาเดินแล้วเขาแกล้งเขาเคาะโต๊ะ เขาเคาะโต๊ะเพื่อสิ่งเดียวเลยครับ
ค่ะ
เพื่อสร้างจุดสนใจให้เราสนใจ
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆเราก็ทำให้เขาเป็นจุดสนใจในสิ่งที่ถูกต้องให้เขาดูแลเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
หน้าที่ในการ ตรวจสอบเพื่อนๆจะต้องเป็นของเด็กหญิงเอ็นนี่คือความที่เราแก้ปัญหาในอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆครับ มอบความรัก มอบความห่วงใย ให้ตำแหน่ง ให้หน้าที่ เด็กเหล่านี้จะอยู่ในสังคมได้ เราอาจจะไม่ใช้เวลาสั้น มันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะแก้ปัญหานี้ในระยะเวลา สั้นๆแค่1เทอม
ค่ะ ค่ะ
เราใช้เวลายาว และ คุณครูคนนั้น ก็กอดและปลอบทุกครั้ง ตลอดระยะเวลา 6 ปีการศึกษา
ค่ะ
ผมจำคำคนนี้ไว้หลายต่อหลายครั้งในการทำงานว่าการเป็นครูเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวข้องหรอกว่าต้องอยู่ในโรงเรียนหรือไม่อยู่ในโรงเรียน การเป็นครูเนี่ยจะต้องดูแลเด็ก ทั้งในและนอกห้องเรียน เสมอ นี่คือบทบาทหน้าที่ของคำว่าครู ในปัจจุบันครับ
ขอบคุณมากนะคะขออนุญาตนำวิธีนี้ไปใช้ด้วยเช่นกันนะคะ
ยินดีครับ ลองดูครับ ได้เลยครับได้เลยครับ
ค่ะเพราะว่าคุณครูก็ไม่อยากเห็นเด็กอารมณ์เสียหรือว่าแสดงอารมณ์โกรธขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าครูก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันเวลาที่เด็ก่ๆเป็นอย่างนั้นใช่ค่ะ
ใช่ ใช มันเสียสุขภาพจิตเราด้วย ถูกไหมคุณครู
ใช่แล้วก็เพื่อนๆคนอื่นก็เหมือนจะพยายามบูลลี่เขาอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุณครูก็เลยไม่โอเคที่มันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับขอบคุณมากครับที่มาเติมไฟให้ทุกคนขอบคุณมากๆครับ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับจบกันไปกับสายที่1ครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกรูปแบบวิธีหนึ่งที่เรา เอามาประยุกต์ใช้จากประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยผ่านมา แต่หลายคนคงทราบดีว่าแบบ จริงๆการเป็นครูเนี่ยมันมีหน้าที่มากมายไม่เพียงแค่การสอนทางด้านวิชาการเรายังคงต้องสอนการใช้ชีวิตด้วย เราคงต้องดูแลเด็กเหล่านี้ด้วยความรักที่มี จากความเป็นครูโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน นี่คืออีกหนึ่งคุณครูที่มีกำลังและมีพลังใจที่จะ ส่งเสริมการศึกษาไทยได้อีกเอาละครับ จากที่นั่งอ่านคอมเมนต์แล้วก็นะครับ ดูหลายๆคนเข้ามาเนี่ย มีอีกเคสหนึ่ง นะครับ ขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับเขาบอกว่าแต่ก่อนเคยคิดว่าครูที่ดุ คือครูที่ดี โดนครูคนหนึ่งดูถูกว่าลูกเราเนี่ยเรียนโรงเรียนนั้น พอเราอธิบายว่าลูกเราจะช้า เนื่องจากอนุบาลเราไม่เคยให้เรียนพิเศษ กลับโดน แยบว่าเพราะอย่างนี้เด็กถึงไม่เก่ง แทบจะง้อขอเรียนกับครูท่านนั้นเลย เพียงแต่แค่อยากพิสูจน์ว่าคุณครูจะพาลูกเราเก่งได้เหมือนกับที่คนอื่นบอกหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ายิ่งเรียนไปความกดดันในตัวลูกยิ่งเยอะขึ้น เขาทำคะแนนได้ท้ายท้ายเลยทั้งที่เราและลูกก็พยายาม จนวันหนึ่งมันเกิดเอฟเฟกต์กับลูกครับเขาหวาดกลัว จนตอบลนลาน ก็เลยคิดว่าถอยดีกว่า มาอยู่ในที่ที่เขาชอบดีกว่า ไม่สนใจเกรดไม่สนใจแข่งกับใคร หากิจกรรมเสริม โชคดีที่ไปเจอโรงเรียนอันดับรองลงมา ที่ใครมองข้ามคุณครูน่ารักมาก ครูบอกเด็กว่าเขามีทางของตัวเอง เพียงแต่เราคอยให้คำปรึกษามันก็จริงค่ะ ทุกวันนี้เขารับผิดชอบงานการเรียนกิจกรรมได้ดีขึ้น ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียน เวลามีกิจกรรมแข่งซึ่งเขาจะชอบมาก ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะที่ปั้นลูก และคำดูถูกของคุณครูคนแรก ที่ทำให้เราฉุกคิดได้ว่า บางทีอาจจะไม่เหมาะกับเราเสมอไป สิ่งดีที่เขามอบให้อาจจะไม่เหมาะกับเราเสมอไป ปัจจุบันครูท่านนี้ก็ drop ลงมาเยอะเลยแต่ว่าลูกก็ไม่ขอกลับไปแล้วค่ะ เห็นไหมครับว่า เหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยครับว่า ถ้าเราสร้างห้องเรียน ที่เป็นห้องเรียนแห่งความสุข ห้องเรียนที่ไม่ปิดกั้น เด็กแต่ละคนมีรูปแบบการใช้ชีวิต ที่ไม่เหมือนกัน หน้าที่คุณครูคือต้องหา สิ่งที่เด็กมีให้เจอ แล้วเติมเต็มแล้วส่งเสริมสิ่งที่เด็กมี เพื่อให้ เราสามารถพัฒนาเด็กได้ตามความสามารถของเขาเอาละครับเราคงไม่ได้พูดถึง กรณีโรงเรียนที่1แต่เราอยากให้เจาะไปถึง กรณีของโรงเรียนที่2คำว่าการเรียนที่มีความสุขคืออะไรอย่างที่ผมเคยกล่าวไว้ว่า เวลาเราชอบอะไรเราจดจำสิ่งนั้นได้มาก เรานึกภาพที่เราชอบภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่ง หรือว่าเพลงสักเพลงหนึ่ง เราพบว่าเรา ร้องเพลงนั้นได้ ทุกข้อความ เราจดจำทุกคำพูดและไดอะล็อกของตัวละครได้ เกือบทุกอัน ถ้าเราทำให้ ห้องเรียนและโรงเรียนของเรา เป็นอย่างนั้นบ้างล่ะ เป็นความสุข ของนักเรียนที่อยากจะมาเรียน ผมว่าเรา จะเห็นนักเรียนมีความสุขและจดจำ เรื่องราวดีๆในโรงเรียนได้ และเขา จะเติมเต็ม ความรู้ ได้มากกว่าเดิม เพราะเขาจดจำได้มากกว่าเดิม เราควรใช้ความสุข ใช้ความรัก นำความรู้ไปสู่นักเรียน ลองปรับดูครับผมว่าเราทำได้ ง่ายๆสำหรับคุณครูท่านไหนนะครับที่ อยากจะคุยกัน อยากจะมาเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ให้ได้ฟังกัน อยากให้คุณครู มาแชร์ความรู้สึกกัน ในทอล์กกับครู คุณครูสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือ ถ้าไม่กล้า ที่จะเปิดเผยหน้าตาผมเข้าใจนะ จริงๆก็เป็นเหมือนกัน สามารถ inbox ไปหาผมได้ที่ทั้งเพจ ทรูปลูกปัญญา แล้วก็เพจครูโซ่สอนศิษย์ให้คิดบวกผมจะรวบรวมคำถาม มาตอบให้ทุกคน สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากแล้วพบกันกับ Createach ในช่วง TALK กับครูในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ